ใครวะ
อะไรอ่ะ
เอาอะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะ
อะไรเข้ามา
อะไรอ่ะ
ยังไงอะน้อง
ใครอ่ะเสียงใครวะ
ไม่รู้ว่า
เสียงมันชัด
รถกันมาน่ะ
ได้รอบ เจ๊เจ๊ แล้วทำไมไอ้เบ
อุ้ยตรงนี้มีน้ำตกด้วยอ่ะ
เฮ้ยเจ๊รู้ไหมถ่ายรูปก่อนเลย
อุ้ยมีน้ำตกด้วยเรามาเล่นน้ำตกกันไหม
พักพักพักก่อน
เออเราไปเล่นน้ำตกก่อนใส่ชุดว่ายน้ำไปเล่นปะ
เออ
ไม่อยากเล่นน้ำตกอยากเล่นน้ำอย่างอื่นอ่ะ
โอ้ยต้องดูหน้านะนั่นนะว่าได้ไหมโอ้
โอ้
โอ้ย
ยน้ำตก
ยเจ๊
ได้อยู่
สวยนะตรงเนี้ย
แกงเราแกงโอ้ยตรงนี้สวยมากเจ๊ตรงเนี้ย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 เห็นปะมันแก่งเลยเนาะ
เออเออเออ อุ้ยเราไว้เราหลอกผู้ชายมาเล่นน้ำตกดีกว่าเป็นสารวัตรค่ะเป็นเมียฉันเป็นตำรวจแล้วฉันจะเป็นเมียสารวัตรน่ะ นะคะ
โอ้ยากอะเจ๊เพราะเบ้านะ
ว่าหน้าฉันได้น่ะ
ก็ได้เนาะส่องกระจกเดี๋ยวส่องเจ๊ส่องกระจกเนาะไม่ใช่ไม่ใช่สั่งกะลากระสะโคกดูดูเงาตัวเองเนาะ
อุ้ยทำไมมันไกลจังอ่ะ
ไม่ใช่กะลาค่ะกะโหลก
เอออีแก่หัวกะโหลก
ไกลมาก
โอ้โหอีดอมอยู่ปะเนี่ยถามก่อน ใส่ชุดหน้าล่อตีนจริงนะอีจอนเนี่ยน่าจะโดนนะ
ก็ดูอีจอนสิ อีดอกกูนึกว่าล่มร้านไอติม มา
จานแจ้ลงมา
ลงมาเร็ว
จอนลงมาเร็วให้อภัยแล้วเนาะ
ลงมาค่ะ อีดอกใส่กระโปรงยังร้านไอติม
แหม
งงนึกว่าสุ่มไก่ขโมยสุ่มไก่พ่อมา
เดินนะทางเดินนะ
โอ้ยเขาแป๊บหนึ่งได้ปะล่ะ
ใส่
ถ้าฉันเจอนางจะก็ตกใจนะ
นี่จอนมีอาหารไหมเอาอาหารมากินอันหนึ่งสิ
อ่านเม็ดอะเจ๊
อ่าอาหารเม็ดเก็บไว้ให้ดาวเรืองเนาะ
เฮ้ยให้เจ๊
เธอต้องมีแค่สองไว้นี่ ชอบเอาหน้าลงเหรอ เอาต่อยใน
อุ้ยไม่ใช่ผมแค่เป็นแมวหน้าก็เป็นแมวเลยอ่ะ อุ้ยเจนเจน
เอออีดอก
ตกน้ำไปค่ะ
ไม่แล้วจะลงน้ำทำไมล่ะ
เร็วเรามาเล่นน้ำตกกันเถอะ
จะมีไอ้เคป่ะวะ เจ๊เจ๊ใหญ่เล่นจังไรเนาะ
<laughs> โอ้ย
สวยจังเลยอะจ๊อแจ้น
เจ๊ตรงนี้ยืนได้
ความดูดูความผมนะใครเซ็กซี่สุด
เออตลอดต้นหนึ่ง
เออ อีเดียเหมือนผู้ชายเลยเหมือนผู้ชายผมยาวไอ้เจ้าเลย <laughs>
ต่อยกัน
เหมือนผู้ชายผมยาวเลยอะดาวเรืองโอ้ยลื่นน่ะ โอ้ยลื่น
ลื่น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 มาก
ลื่นตรงนี้ลื่นตรงนี้ลื่น
ว้ายลื่น
โอ้ย ฉันขอฝึกสมาธิก่อนนะในนี้นะในถ้ำนะ กูเกลียดกระโปรงไอ้จอดนะดูดิโอ้ย ไปค่ะ
ไปเลย
เราไป
นี่เราจะไปสมัครเป็นตำรวจเหรอ
เราไปไหนต่อเจ๊สมัครตำรวจเหรอ
เราไปโรงพักก่อน
อ่ะสะดวกเราสมัครตำรวจเหรอเจ๊
เอาไหมล่ะหรือยังไงล่ะ
ก็อยากเป็นนะโอ้ยใจเย็นเจ๊
สร้างแกงก็ ไม่แต่สร้างแกงก็ได้อยู่ปะแต่สร้างแกงเราก็จะโดนตีไง
เออ
เอาไง
เป็นตำรวจแล้วก็ไปตีเขาไงไปจับเขาไง
เป็นตำรวจก็ต้อง
ตำรวจก็ลำใหญ่อะต้องเข้าวออะ
จริง เอาไงดีล่ะหรืออยู่อย่างนี้ไปก่อน
อยู่อย่างนี้ไปก่อนปะนะสร้างแกงก็ได้ปะแค่สิบคนเองไหม
อ่ะ
ใครวะ
อะไรอ่ะ
เอาแล้วปะล่ะเอาไงอะ
อะไรเข้ามา
อะไรอ่ะ
ยังไงอะน้อง
ใครอ่ะเสียงใครวะ
ไม่รู้อะ
มีอะไรปะล่ะ
เสียงมันชัด เจ๊ตกรถงง
ใจเย็น
อ๋อเจ๊อรชร
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเจ๊เจ๊ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนกันเรื่องเนี่ย
อะไรนะ
ยัง
เจ๊ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือน
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย
เขาประกาศแล้วนะว่าให้เปลี่ยน
กำลังไปนี่แหละ
เจ๊ให้พวกนี้เปลี่ยนให้ปะล่ะลงมาดิ
อุ้ยได้หรอคะ
เดี๋ยวถอดให้เดี๋ยวถอด
เออเดี๋ยวให้เนี่ยพวกผู้ชายทำให้ปะ
เจ๊เราถอดลงไปเลยค่ะ
อ่ะให้จอนแจลงค่ะ
แล้วมีแต่หน้า
บัมเลยบัมเลย
รู้ได้ไงว่าหน้าเทาคะ
เออ
ลงมาลงมาลงมาเอาเอา
ไอ้จอนลงค่ะ
เอาเลยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเขาเหลี่ยมเขาเหลี่ยม
เจ๊
เราทำอะไรเขาเนี่ย
เขียวบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
เธอจะขืนใจอะไรก็ขืนปะ
เขียวเขียวขึ้นมาก่อนเดี๋ยวโดนรถชน
เจ๊น้ำเขียวผมหรือเปล่า
ใครจะใครจะขืนใจอะไรก็ขืนป้าบางทีอ่ะ
เออ
ไปค่ะ
เขามาเล่นน้ำตกกันนะ ดีนะ เราขึ้นรถกันมานะ
เจ๊เจ๊
กูจะบ้าตาย
ตู้หล่นแล้วเจ๊อย่าล่วงนะ
เหนื่อย พวกคนใจร้าย
ใจร้าย
พวกคนใจร้าย
จบแล้ว
เราคุยกันดีๆก็ได้
แค่ว่ายน้ำปะล่ะ
เราแค่มาเล่นน้ำตกน่ะ
ใช่
คุยกันดีๆคุยกันดี
ทำเขาโอเค
เอาเจ๊ชักกระตุก
อ้าวแล้วใครไปขึ้นรถ
เจ๊เป็นไร
เขา
ไม่ลงผมผมล็อกรถแล้วก็ผมพาไปพาไปตีนะตีนะ
อ่าโชคดีนะจอน
จอนบ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากด้วยนะคะ
ใจโอ้
เอาไงอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมึง
จอนจอนจอน
เอ้ยไม่ใช่
นี่ไงมีดมันแทงช้า กูเหนื่อย กูเหนื่อย แทงไม่ทันเลยอ่ะมีดอ่ะมันไม่ได้เลยอ่ะ แทงไปได้ทีเดียวอ่ะ